เดี๋ยวเราจะมาแกล้งนัดดากัน ทำอะไรลูก ฟังเพลงเหรอ กินหนมไหม กิน อ่ะ พ่อขนมมา อ่ะ ปากก่อน อาม อาม กินหนมเปล่า
ไม่ใช่หนม มันคือจิ้งจก
กินไหม ไอ้ยายกิน ไอ้กินหนม
มันคือตุ๊กแกตัวลูกของหนูเลยนะพ่อ อย่าเนาะ
กินหนมไหม เอ้ย ยอมแล้ว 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 เอ้ย ขอโทษนะ โกรธเปล่า โกรธพ่อเหรอ เอ้ย อย่าถีบ โอ้ ขอโทษดีกัน หอมแก้มหน่อย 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 หายโกรธยัง
หายแล้ว
โอเค
ยอมแล้ว ยอมแล้ว
ยอมแล้ว